เอาลุงชัย เดี๋ยวผมจะหื้อลุงชัยอู้ ตะกี้ญี่ปุ่นกับว่าเกาหลีตี้เปิ้นมาตะกี้ ตี้มาถามคุณตะกี้
มาญี่ปุ่น
เออ เอามือ
มาญี่ปุ่น
เออ มันบัง มันบัง มันบังกล้องปี้เปิ้น เอามือลงกำ เออ เอามือลง เออ ลองอู้ ถ้าอู้ได้ เอฟซีจ่าย 500 เซมากูเตะ เซมากูต่อย เซมาบ่อยๆ กูต่อยกูเตะ เอ้า
เซมากูเตะ เซมากูต่อย เซมาบ่อยๆ กูก็เตะ
มันบ่ใจ้ไอ้ บ่ใจ้
ผมว่าห้ามมาอู้ละ เซมาปวดหัว
เออ
คิงมัน
เออ เฮาอู้เป๋นภาษาญี่ปุ่น
เออ
เอาใหม่ เอากำ
ห้ามมาอู้
เออ ลองฟังดีๆ ก่อน มันง่ายนิดเดียว เอามือลงแหละ มันบังหน้าเปิ้น บังนี่เปิ้นฮะ เซมากูเตะ ผ่อกล้อง เซมากูต่อย เซมาบ่อยๆ กูต่อยกูเตะ เอ้า เริ่ม
เซมากูเตะ เซมาบ่อยๆ
เฮ้ย บ่ใจ้ใหญ่ บ่ใจ้เด้อ ยังมาบ่อยๆ เด้อ
ห้าม
เซมากู เออ เออ
ห้ามมาอู้ละ เซ
เออ เปิ้นขอแหมเที่ยวมาก่อนครับปี้ เอา เซมากูเตะ เซมากูต่อย เซมาบ่อยๆ กูต่อยกูเตะ เอ้า
เซมากูเตะ เซมาบ่อยๆ กูเตะ
มันมีก็กูเตะ มันไม่ได้ไง
บ่ห้ามมาอู้ละ ห้ามมาอู้ละ
เอฟซี
ปวดหัว
เอฟซีว่าอย่างเนี้ย เดี๋ยว ลุงชัยลองอู้ ใค่กิ๋นยาต๋ายบ่
เอาดังๆ หนึ่ง สอง สาม เย่
ข้ากิ๋นยาต๋าย
โอ้ย
เสี่ยเอฟอยู่ไหน เสี่ยเอฟ ซอกกรงด่วน เอากรงมาด่วน จะแปะกันอยู่
เสียดายวันนั้นไปกิ๋นตี้ร้านบ่เจอ
อ๋อ ครับ
อ้ายเสมลุงชัย
ได้ เดี๋ยวเที่ยวหน้า ถ้าจะมาหื้อแจ้งทางร้านบังไคเลยครับ เดี๋ยวผมจะเตรียมกรง เอาใส่ในกรงไว้รอตรงนี้เลยครับผม พร้อมอาหาร คุณเอาอาหารมาตวย
ขังไว้เลย
ฮาเป๋นหมากะ
อ๋อ
คิดว่าฮาเป๋นหมาให้โคกขี้
ครบแล้ว เหลือแค่มีซี่เดียวเท่านั้น
ครับผม เปิ้นหื้ออู้ได้ยินก็อู้บ่ได้
เออ สาว
อันนี้จื้อแต๊เนอะ จื้อแต๊
สรุปเซมากูเต เซมากูต่อยบ่ได้แล้วเนาะ
บ่ได้ละ อันนี้เป๋นจื้อเกาหลีเนาะ อันนี้เป๋นจื้อเกาหลีในนามของขี้ยองบอกเนาะ ผมใช้จื้อคุณเนาะ มิสเตอร์ขี้ยองบอก
ขี้เบอะบะอย่าง
เนาะ
เสม
ฮะ
ขี้เบอะบะ
โอ้ย มันมีละ มันโตนกับว่าใหญ่บ่าเดี่ยวนี้
ฮะ เอ
อ๋อ ครับผม
ถ้าหันลุงชัยอู้แนะนำร้านหื้อกำ
เอา แนะนำร้านบังไค มีอะหยังตี้อร่อยพ่อง เอา แนะนำกำ หนึ่ง สอง สาม เอ้า
เชิญทุกท่านครับ
ครับผม
ที่ขับรถผ่านมาผ่านไป
ครับ
เชิญทุกท่านมาแวะกิ๋นร้านบังไคนะครับ
ร้าน เอาใหม่ ร้านจื้อร้านบ่ถูก ร้านบัง บังหยัง บัง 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 บัง
โอ้ ก็บัง บัง บังให้เอาซ้อนซ่อม
เจิญนั่ง เจิญนั่งก่อน
ร้านบังไค เอาแหละ บอกมัน
โอ้ แม่ก็เจ็บแขน
อันนี้แสดงว่าตึกละ ก็หาตี้นอนครับ
เออ บ่ไหวแล้ว
เตรียมตัว
เอฟซี ลุงชัยจะปิ๊กแล้ว
เจ็บเนี่ย
จะไปนอนแล้วอะ เจ็บนะครับ บ่ไหวละ โมโหอะ ถอนฟันบนโอนหื้อ 3,000 ว่ะ
มานี่ผมจะเป็นคนถอนคนเดียวเลย มา โอนมาเลยครับ ผมพร้อมที่จะถอน ผมหมั่นไส้หลายวันแล้ว
โอ้ย ลุงชัยหนีไปแล้วเด้อ เดี๋ยวเราจะลาแล้วนะเจ้า
ครับผม โอเค
อ้ายเสมฝากอันหนีไปแล้วค่ะ
ครับผม